การแข่งทั้งวันนั้น
โอ้ปิด
ผู้ชมนะครับที่ว่ายังไม่มาขอบสนามก็เชิญได้เลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยว
ก็สิบยามาในแผน 4-4-3 โค้ชนนนี่
โอเค
สีบยานะครับนนนี่สีบยาแล้วก็ยัตตี้สีบยา ส่วนข้อต่อมาในแผน
นักกีฬาพร้อมนักกีฬาพร้อม เฮ้ดูประหลัดก่อนเลย ฟิต
4-4-2 นะโค้ชนะครับพามาเองวันนี้
ไอ้หัวหน้าน่ะ
ปฏิปยาได้ลูกเตะมุมเตะขึ้นมา สุเลมานเตะโด่งข้ามออกข้าง
ถ่ายไม่เห็นหน้าเลย
เป็นลูกทุ่มของคลองต่อนะครับ
อ๋อเดี๋ยว นะน้อง โอ้คลิปก็จะถ่าย
ขึ้นมาแล้ว คลองต่อได้โอกาสบุกขึ้นมาทางปีกขวากระชากแต่ว่าลูกออกนะครับได้ลูกทุ่มของกองสิบยา
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวเอาไม้ถือก่อนน้องกบ
ได้ลูกทุ่มของกองสิบยาครับ เบอร์ 6ของสิบยาทุ่มเข้าไปข้างหน้าสกัดไว้ได้ของต่อสกัดไว้ได้ลูกชุลมุนอยู่กลางสนาม
หนึ่งสอง
กระชากขึ้นมาโรนัลโดส่งให้เมสซี่กระชากขึ้นโอ้โหแต่ว่าโดนสกัดไว้ได้ เอ็มบัปเป้ได้บอลแต่ว่าลูกออกหลัง
อ๋อเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ นี่เป็นการวอร์มสนามนะคะวอร์มก่อนลงสนาม
บอลอยู่ในสนามกองต่อได้บอลอยู่ไล่มาแล้วก็ชากขึ้นไปข้างหน้ากระชากเลี้ยงหลบกองหลังทางสกัดไว้ได้แมตตี้ส่งให้โรนลโดตัดเข้ามาเอ็มบัปเป้ส่งให้ป็อกบากันโอ้โหติดนะครับติดแล้ว โรนัลดิโญ่ยักล่างมาแล้วโดนสกัดไว้ได้แล้วส่งขึ้นมาหน้าจับทันไหมประตูจับไว้ได้ครับ มาประตูติดขึ้นมากลางรับบอลไว้ได้ ถ้าดูแล้วเบสิกการเล่นฟุตบอลก็ถือว่า โอเคนะครับแต่ละทีม ครูฝึกสอนนี้สามารถเตรียมฝึก จนว่านักเรียนรุ่นนี้เล่นบอลกันได้อย่างดี ลูกบอลสกัดออกข้าง
อ้าวไม่แข่งเขาด้วยอ่ะ
เก็บสัมภาระ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับมาโรงเรียนบ้านของศิบยาเราในปีนี้ก็จะมีการจัดการแข่งขันกีฬา
หน่วยเก็บสัมภาระ
และในช่วงภาคกลางคืนก็จะมีการแสดงนะครับหากว่าท่านใดไม่รีบกลับบ้านหรือว่า
วอร์มก่อนนะคะอันนี้วอร์มนะคะ วอร์ม วันนี้เราจะมาชิงที่หนึ่ง
จะเที่ยว แล้วในช่วงกลางคืนก็จะมีการแสดงให้ดูอีกต่างหากนะครับนั้นเวียนถึงได้เลย
วันนี้ส่งมาชิงที่หนึ่ง อายะอายะ
ประตูรับแล้วเตะขึ้นมาหน้า
เฮ้ยฟอร์มของประหลัด
โอ้โดนสกัดไว้ได้
เฮ้ย
เลฟพอร์ตดักไว้ เอ็มบัปเป้กระชากโรนัลโด โอ้โหลูกนี้ แล้วก็กวดนะครับลูกข้ามคาน เป็นลูกตั้งเตะ เอาเป็นลูกเตะมุมของโรงเรียนบ้านคลองตอกโรงเรียนบ้านคลองตอกกัปตันทีมส่งขึ้นมาหน้า
อ้าว
โอ้โหลูกนี้โดนสกัดไว้ โค้ชนะครับโค้ชเริ่มเครียดแล้วตอนนี้โค้ชนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วนะโค้ช เจอขึ้นขอบ แล้วก็ โค้ชสุวยาได้เตะตั้งเตะขึ้นมา สุเลมานหลุดไปแล้วแต่ว่าลูกนี้ ไม่ทันนะครับเสียงนกหวีดดัง โอ
เออ
้ ศูนย์หน้าเราไม่สามารถยิงลูกนี้ตรงกรอบได้นะลูกหลุดกรอบไปนิดเดียว หลุดไปแล้วแต่ว่าไม่สามารถยิงตรงกรอบตรงประตูได้ กองต่อตั้งบอล กองต่อได้บอลมาเตะขึ้นหน้าเตะขึ้นหน้าแล้วตรงไปหน้าไม่หลุดนะครับกองหลังสกัดไว้ได้ลูกเข้ากลางอยู่แต่ว่าไม่ยกขาสูงนะครับไม่เตะเพราะว่าถือว่าฟาวล์การยกขาสูงว่าหัวเข่านี่ถือว่าฟาวล์ ขอบคุณมากครับคุณยักษ์ครับ นี่เป็นการในรุ่น 12 ปีนักเรียนระหว่างทีมกองต่อพบทีม กองสิบยา ต่อไปใน ทีม กีฬานักฟุตบอลทีมต่อไปนะครับจะเป็นทีมกองเกาะ โตยมัมตอนแรกนะครับพบทีมอสกองร้อยเหนือกอง นะครับพบ นักกีฬาเมื่อพร้อมแล้วก็ขอให้เตรียมตัวเพราะว่าเราจะเล่นกันต่อเนื่องนะครับทั้งวันทั้งวัน